มาครับวันนี้พามาชมรถสวยๆกันอีกหนึ่งคันนะครับที่เตรียมกำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน จากทางอู่เรานะครับตัวนี้เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับนี่ก็จะไปส่งลูกค้าทางขอนแก่นนะครับคันนี้ก็ทำสีตามสเปคที่ลูกค้าสั่งนะครับชุดแต่งก็มีให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มเลสหรือว่ากันชนโครเมียมนะครับนี่นะครับพอทำสีออกมาแล้วสวยเลยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าสั่งให้ทำเป็นสีเขียวฟ้านะครับแถบฟ้าเพราะเอาจะเอาไปวิ่งรถประจำทางนะครับอันนี้ก็ส่งใกล้ๆเต็นท์เรานี่เองนะครับคันนี้ก็ผมจบไปกับลูกค้าในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมกับเก็บงานทำสีพร้อมเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ หลังคาคันนี้เราก็ต่อให้ใหม่เช่นเคยนะครับหลังคาเป็นสแตนเลสเบอร์ ศูนย์จุดห้า หนาอย่างดีเลยนะครับ เป็นหลังคาแบบกระจกนะครับ ด้านข้างก็จะมีของแต่งเป็นพวก ราวสแตนเลสนะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับพวกนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับตัวอย่างเป็นพวกงานสี่ล้อนะครับแล้วก็ทำให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับของแต่งพวกนี้เราแถมให้ลูกค้าทุกคันนะครับ นี่นะครับสวยเลยนะครับคันนี้สเปคยาวสี่เมตรสามสิบนะครับไซส์กระทัดรัดกำลังดีนะครับ นี่ก็สติกเกอร์สะท้อนแสงพวกนี้ก็ติดให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับก็เป็นใช้ของยี่ห้อ สาม เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ สภาพยางดีทุกเส้นเลยนะครับคันนี้ เผื่อใครท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะได้รถ สองแถวโดยสารวิ่งรับส่งนักเรียนแบบนี้นะครับก็สามารถ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นท้ายบันไดอีกหนึ่งรูปแบบสวยๆนะครับนี่ก็จะเป็นทรงใหม่นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้เฉพาะไฟข้างหลังอยู่ทั้งหมด สิบแปด ดวงนะครับไฟ แอล อี ดี ที่สวยเลยนะครับข้างในก็จะมีเบาะกลางให้เหมือนเดิมนะครับ เบาะกลางให้หนึ่งคู่นะครับแล้วก็ติดตั้งพัดลมให้อีก อ่าตัวนี้พัดลมติดตั้งสองตัวนะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้ารถสี่เมตรสามเราใช้สองตัวนะครับถ้าห้าเมตรจะใช้สามตัวนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ดนะครับ เก็บงานภายในเรานะครับก็เหมือนเดิมนะครับนี่ก็หุ้มเป็น วี ไอ พี ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ งานเตรียมที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครท่านไหนที่สนใจนะครับพิกัดร้านเราอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ก็จะเป็นอีก หนึ่งสาขานะครับตอนนี้มีสองสาขานะครับที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนี่ก็เป็นสาขาที่สองของเรานะครับ